สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรุ่งฟ้า ตันติพิสิทธิ์ เลขที่ 10 Section 2921 รหัสนักศึกษา 1540211172 วันนี้จะมาอธิบาย Mind Mapping ในบทที่ 3 เรื่อง Need and Motive ความต้องการและแรงจูงใจ ความหมายของ Need และ Want Need หมายถึงความอยากทางจิตใจ ความจำเป็น ส่วน Want คือความต้องการที่จำเป็น แบ่งออกเป็นทฤษฎีได้แก่ ทฤษฎีเมอร์เล่มี 20 ประการ ยกตัวอย่างเช่น ต้องการประสบความสำเร็จ ต้องการแสดงออก ต้องการทางเพศ และอื่น ๆ ทฤษฎีของมัสโลว์แบ่งออกเป็น 5 แบบได้แก่ Physiological Need ความต้องการด้านร่างกายหรือด้านชีวภาพ เช่น ปัจจัย 4 Safety Need ความต้องการด้านความปลอดภัยและความมั่นคง เช่น ประกันอัคคีภัย ประกันภัยรถยนต์ สัญญาณการขโมย Love and Belonging Need ความต้องการด้านความรัก การยอมรับจากสังคม เช่น เพลง หนังที่เกี่ยวกับความรัก และเสื้อผ้าที่ดูสวยงาม Esteem Need ความต้องการด้านเกียรติยศ ชื่อเสียง การยกย่อง Self Actualization Need ความต้องการความสำเร็จสมหวังส่วนตน เป็นเป้าหมายที่บุคคลมุ่งบรรลุให้ได้ในชีวิตหนึ่งของเขา ความต้องการด้านประโยชน์หน้าที่และความต้องการด้านอารมณ์ แบ่งออกเป็น 3 แบบได้แก่ Functional Need ความต้องการด้านประโยชน์หน้าที่ Identity Need or Self-Expressive Need ความต้องการทางเอกลักษณ์หรือสถานะ หรือความต้องการแสดงตัว Emotion Need ความต้องการด้านอารมณ์ ส่วนแรงจูงใจและการจูงใจ แรงจูงใจหมายถึงแรงผลักดันภายในที่ไม่สามารถมองเห็นได้ และเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เกิดพฤติกรรม ส่วนการจูงใจคือเป็นเหตุผลเพื่อการแสดงการกระทำหรือการกระตุ้น เพื่อให้เกิดแรงผลักดันที่มากพอที่จะแสดงพฤติกรรมได้ มีทฤษฎีได้แก่ ทฤษฎีการจูงใจของแมคเคเลน แบ่งออกเป็น 3 แบบ ได้แก่ Need for Achievement ความต้องการประสบความสำเร็จ Need for Affiliation ความต้องการความรักความผูกพัน Need for Power ความต้องการอำนาจบารมี ส่วนทฤษฎีการจูงใจของแมคไกคือแรงจูงใจที่เป็นประโยชน์ในการประยุกต์ใช้ทางการตลาด เช่น ความต้องการความลงตัวสอดคล้องกัน ความต้องการเป็นอิสระ และอื่นๆ ความขัดแย้งและของแรงจูงใจแบ่งออกเป็น 3 แบบได้แก่ ความขัดแย้งแบบบวกๆ คือผู้บริโภคมีทางเลือก 2 ทางที่เขาต้องการทั้งคู่ จึงเกิดความขัดแย้งเนื่องจากตัดสินใจไม่ได้ เรียกว่ารักพี่เสียดายน้อง 2. ความขัดแย้งแบบลบๆ คือมีทางเลือกที่ไม่ต้องการเลือกทั้งคู่ แต่จำเป็นจะต้องเลือกตัดสินใจเลือกทางเลือกหนึ่ง 3. ความขัดแย้งแบบบวกลบ มีทางเลือกหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่ต้องการ อีกทางเลือกหนึ่งคือเป็นส่วนที่ไม่ต้องการ เราจะเขียนแผนภาพได้ดังนี้ เช่น สิ่งกระตุ้น สิ่งกระตุ้นก็จะมาจากสังคม ชีววิทยา จิตวิทยา และอื่นๆ จึงทำให้เกิดความต้องการ need เมื่อความต้องการมีมากขึ้น จึงเกิดความตึงเครียด ความไม่เป็นปกติ tension จึงเกิดแรงขับ และแสดงออกถึงพฤติกรรม พฤติกรรมก็แสดงออกไปถึงเป้าหมาย ทำให้ได้สิ่งของที่ต้องการ เมื่อได้สิ่งของที่ต้องการแล้วก็จะไปลดความตึงเครียด คือ tension reduction ขอบคุณค่ะ